สวัสดีค่ะ น้องมดนะคะตำแหน่งเซลล์หรือว่าฝ่ายขายนะคะ ก็อยากจะแจ้งพี่ๆ FC ของเรานะคะ หรือว่าแฟนเพจของเราทุกท่านเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่มองหารถยนต์ไว้ใช้ช่วงนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นอกจากพี่ๆจะได้รถที่ คุณภาพแล้วนะคะ ได้รถการันตีสภาพนะคะรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนแล้วนั้นนะคะ พี่ๆจะได้รถในราคาที่ถูกกว่าราคาหน้าร้าน 60,000 ถึง 100,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ และก็นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะพี่ๆยังจะได้รถที่ปีใหม่ๆนะคะ แล้วก็ราคาถูกลงมากๆเลยนะคะ ใครที่ออกรถช่วงนี้นะคะ ช่วงโควิดนี้นะคะ หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ ที่รถปีใหม่แล้วราคาที่ถูกนะคะ ต้อง อย่าพลาดเลยนะคะ ใครที่สนใจแล้วก็มองหารถยนต์ไว้ใช้ช่วงนี้นะคะ อย่าลืมเข้ามาจับจองมาเช็คเครดิตกันเลยนะคะ นอกจากจะได้รถที่ราคาถูกส่วนลดคุ้มมากๆแล้วนะคะ พี่ๆยังจะได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79% ถึง 3.89% นะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ พี่ๆยังจะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 0% ผ่อนนาน 12 เดือนเลยนะคะ ก็อยากจะ แจ้งพี่ๆทุกคนนะคะ ใครที่มองหารถยนต์ไว้ใช้ช่วงนี้นะคะ อย่าลืมเข้ามาดูมาทดลองขับมายื่นเอกสารเช็คเครดิตฟรีกันได้เลยนะคะ นอกจากจะได้รถที่ราคาถูกส่วนลดที่คุ้มสุดๆนะคะ แล้วยังได้ดอกเบี้ย ถูกไปใช้ด้วยนะคะ แล้วก็แถมยังได้ดอกเบี้ย 0% ผ่อนนาน 12 เดือนไปด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ พี่ๆ FC ของเราทุกท่านอย่าลืมเข้ามา จับ เข้ามาจับจองเข้ามาเช็คเครดิตมายื่นเอกสารกันดูนะคะ การันตีรถสวยทุกคันพร้อมปั้นทุกเคสนะคะ และก็รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ